กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของวิเคราะห์เจาะลึกวันนี้นะคะซึ่ง เราจะได้ติดตามการวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นดิฉันมีชื่อผู้โชคดีที่ ได้รับหนังสือจากศูนย์หนังสือจุฬานะคะท่านแรกคือคุณสมประสงค์เรืองพีระสิริได้หนังสือนิติศาสตร์แนวพุทธนะคะอยู่ท่าทรายนนทบุรีนี่เองค่ะบอกว่ารายการจัดได้ดีอยู่แล้วแต่เวลาน้อยไปหน่อยชอบช่วงวิเคราะห์เจาะลึกและอยากให้นำประเด็นที่ถกเถียงในสื่อโซเชียลมาวิเคราะห์ในประเด็นต่อยอดถึงมุมมองที่ถูกต้องเหมาะสมโดยนักวิเคราะห์ของจุฬา ถ้ามีโอกาสที่เหมาะสมแล้วก็ประเด็นเหมาะสมนะคะขอบคุณค่ะ ท่านที่2ได้รับหนังสือคำพ่อสอนโดยผู้ได้รับผู้โชคดีคือคุณกัลยาเฉลิมรัตนาค่ะอยู่สะพานสูงกรุงเทพบอกว่าฟังรายการบ่อยแต่ว่าแถวเขตสะพานสูงฟังไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีสัญญาณฝากเป็นข้อมูลทางด้านเทคนิคขอฝ่ายเทคนิคด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรื่องราวของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเราก็ได้ติดตามตั้งแต่เมื่อวานไปจนถึงกลางคืนต่อมาถึงเช้าวันนี้นะคะเราก็เห็น การนับคะแนนที่เข้มข้น แล้วก็ความรู้สึกของคนหลายกลุ่มด้วยกันที่แสดงออกมาหลากหลาย คนส่วนใหญ่ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นไปตาม Exit Poll ไปตามผลโพลก่อนหน้านี้หลายต่อหลายสำนักว่าฮิลลารีคลินตันคงชนะแน่นอน กลายเป็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ต้องบอกว่าพลิกล็อกแล้วคะแนนทิ้งแบบไม่น่าเชื่อนะคะวันนี้ต้องถามนักวิเคราะห์ท่านนี้ที่เราได้เคยคุยก่อนการเลือกตั้งจะเริ่มต้นขึ้นมาถึงวินาทีนี้อาจารย์จากรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปราณี ทิพย์รัตน์อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ปราณีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดร.ธีรรัตน์
ค่ะ ฟังน้ำเสียงอาจารย์นี่ฉันขอวิเคราะห์น้ำเสียงอาจารย์อาจารย์พูดด้วยความรู้สึกอย่างไรบ้างคะเช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาในฐานะคนที่เฝ้าหน้าจอตลอด
ถ้าตอบแล้วจะได้รางวัลไหมคะเมื่อกี้เห็นบอกแจกหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
หนังสือมีให้สำหรับผู้โชคดีตอนนี้เราไม่รู้คุณอาจารย์ปราณีโชคดีหรือยังคะ
ไม่ค่อยแน่ใจค่ะน่าจะเป็นผู้ที่โชคไม่ดีมากกว่ามั้งคะ
ค่ะ ค่ะเพราะอะไรคะอาจารย์อาจารย์เฝ้าดูเอาตั้งแต่วินาทีแรกที่อาจารย์นั่งเฝ้าเขานับคะแนนเนี่ยคะแนนสูสีแต่ทรัมป์ก็เหนือนิดๆมาตลอด
ค่ะ
จนวินาทีนี้เนี่ย276ต่อ218
ใช่ค่ะใช่
electoral vote เนี่ยอาจารย์ว่าเป็นไปได้ขนาดนี้ได้อย่างไร
โอ้โหอันนี้นี่เรียกว่าอย่างที่คุณธีรรัตน์ว่าคือหักปากกาเซียน ที่ทำโพลทั้งหมดทั้งประเทศสหรัฐนะคะ
ค่ะ
ยกเว้นอาจารย์ท่านเดียวที่ American University ที่เราคุยกันไปใช่ไหมคะทุกสำนักโพล12
ค่ะ
โพลเนี่ยเรียกว่า ผิดพลิกล็อกอย่าง 100% เลยแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันชอบมากก็คือทุกสำนักโพลเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ออกอากาศทาง
ค่ะ
CNN ก็ออกมายอมรับข้อผิดพลาดอันนี้
อ๋อค่ะ
กำลังสงสัยว่าถ้าออกมายอมรับเลยว่าเราพลาดไปได้อย่างไรการที่เราพลาดเนี่ยอาจ่จะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ติดดินเราไม่ได้ลงพื้นที่และเราห่างไกลจากความเป็นจริงเห็นไหมคะ
ใช ค่ะ
ชัดเจนเลยอันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นประเด็นซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกของคนอเมริกันทั่วไปที่เลือกทรัมป์ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ดิฉันขอสรุปสั้นๆอย่างนี้ก่อนนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเลือกตั้งซึ่งไม่ปกติเลยนะคะ
น่า ค่ะ อืมค่ะ
เรียกว่าเป็นการเลือกตั้งที่ผิดปกติมาตั้งแต่ต้นผิดปกติก็เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเป็น
ค่ะ
outsider กับ insider แต่ผลที่ออกมาเนี่ยช็อกโลกใช่ไหมคะแล้วมันสะท้อนอะไรณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วินาทีนี้นะคะถ้าคุณธีรัตน์ดู ผลล่าสุดของ Electoral Map เนี่ยซึ่งถึงแม้ว่าทรัมป์จะชนะไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยคือฮิตไอ้270ไปแล้วเนี่ยแต่ล่าสุดขณะนี้เนี่ยนะคะคลินตันตีตื้นขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คลินตันได้คะแนน Electoral Vote หรือคณะผู้เลือกตั้งเนี่ย232ก็คือได้รับชัยชนะในนิวแฮมป์เชียร์นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เมื่อวานนี้แค่218แล้วก็
ใช่
ตัวทรัมป์เองก็290เหมือนเดิมนะคะก็ตีตื้นขึ้นมาแต่ส่วนที่ตีตื้นขึ้นมาเนี่ยเป็นส่วนที่เรียกว่าหลายคนก็คิดว่าน่าจะได้อยู่แล้วแต่มันมีรัฐหลายรัฐที่คลินตันควรจะได้และไม่ได้แล้วก็ทำให้แพ้การเลือกตั้งเช่นเพนซิลเวเนีย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอสรุปสั้นๆอย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้ให้คุณธีระถามว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นบทเรียนอะไรที่สำคัญทำไมทรัมป์ถึงชนะอันแรกที่สุดเนี่ยชัดเจนเลยว่ามันเป็นกระแสต่อต้านโอบามาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อที่อยู่มา8ปีแล้วส่งผลอะไรบ้างอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกระแสต่อต้านโอบามาเพราะทุกคนคิดว่าถ้าคลินตันขึ้นมาก็คือจะสามารถดำเนินนโยบายตามเดิมของโอบามาเพราะฉะนั้นรับไม่ไหวแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายภายในและนโยบายต่างประเทศอันที่สองซึ่งสำคัญมากแล้วก็เป็นธีมในการหาเสียงของทรัมป์ก็คือเป็นการต่อต้านฝ่าย
อืม ค่ะ
establishment ก็คือฝ่ายคนรวยฝ่ายที่อยู่ในอำนาจมานานใช่ไหมคะถึงเวลาละที่ประชาชนอเมริกันเนี่ย160ล้านคนที่มีสิทธิ์ในการออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยจะมาโค่นล้มคนเหล่านี้แล้วออกมาชัดเจนนะคะอันที่สามนะเป็นการสะท้อนถึงความโกรธของคนอเมริกันคือโกรธจริงๆอันนี้เขาบอกว่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
anger นะคะ
ค่ะ
ที่ออกมาเป็นสะท้อนถึงความวุ่นวายใจว้าวุ่นใจของชนชั้นกลางและชั้นล่างนะคะซึ่งทรัมป์เนี่ยได้คะแนนเสียงมากๆเลย
อืม ค่ะ
Blue Collar White Workers นะคะแล้วก็คนที่ ไม่ได้รับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยลงคะแนนเสียงท่วมท้นให้ทรัมป์รวมทั้งผู้หญิงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากๆและสุดท้ายเลยดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึง
ค่ะ ทั้ง อืม
การที่กลับไปอีกครั้งหนึ่งของบทบาทสตรีคือเป็นการต่อต้านบทบาทของผู้หญิงนะคะที่จะขึ้นมาคือเราก็คิดกันว่านี่จะเป็นประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะที่จะมีผู้หญิงคนแรกขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักวิเคราะห์หลายคนรวมทั้งดิฉันเองก็เห็นด้วยว่านี่มันเป็น setback อย่างมากๆเลยของการที่ทำให้สิ่งซึ่งคลินตันและก็ผู้หญิงเสรีนิยมทั้งหลายที่รณรงค์ต่อสู้มานานในความเรื่องความก้าวหน้าของผู้หญิงการโปรโมทในเรื่อง
อืม
equal pay คือเงินเดือนเท่ากันและอะไรต่ออะไรมันหยุดชะงักณวันนี้แล้วค่ะ
อืมเหตุผลที่อาจารย์บอกว่าที่มันเกิดแบบนี้3-4ข้อที่อาจารย์พูดถึงว่ากระแส8ปีของโอบามาการต่อต้าน establishment การเมืองแบบเก่าคนรวยแบบดั้งเดิมทั้งหลายเนี่ยแล้วความวุ่นวายใจของคนชั้นล่างรวมไปถึงการกลับไปต่อต้านบทบาทสตรีเนี่ย มันบดบังบุคลิกภาพที่ดูอารมณ์แปรปรวนของทรัมป์ได้ขนาดนั้นเชียวหรือนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ใช่
แล้วก็บดบังคำพูดหรือการกระทำที่ดูหมิ่นสตรีของทรัมป์ที่โดนต่อว่าต่อขานกันมากมายจนสตรีก็กลับมาเลือกทรัมป์โดยที่ไม่ได้สนใจว่าเขามองตัวเองอย่างไรอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าประเด็นที่เราคุยกันไปเมื่อวันจันทร์ถ้าคุณธีรัตน์จำได้ทั้งหมดเนี้ย
อืม ค่ะ
มันมาสู่ประเด็นเดียวก็คือเรื่องปากท้องถูกไหมคะ
อ่าค่ะ
ทั้งหมดนี้ทุกคนก็จะบอกว่าเนี่ยแหละสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้คนอเมริกันตกงานทำให้คนอเมริกันเนี่ยรายได้ไม่ดีทำให้ คนอเมริกันนั้นไม่สามารถมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
ทั้งหมดนี่คือเรื่องปากท้องคือเรื่องเศรษฐกิจทรัมป์เนี่ยได้พูดเรื่องนี้กับใช่ไหมคะที่เขาชนะมิชิแกนเนี่ยก็คือ worker ใช่ไหมคะซึ่งสูญเสียงานในมิชิแกน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันสะท้อนไม่สนใจหรอกค่ะว่าทรัมป์จะมีบุคลิกอย่างไรเรียนขอเพิ่มอีกนิดนึงว่าไอ้บุคลิกที่โดดเด่นของทรัมป์ที่แปลกกว่าชาวบ้านคือหมายความว่าทรัมป์เนี่ยชัยชนะของทรัมป์ในครั้งนี้เท่ากับว่า
อืม ค่ะ
ทำลายนะคะกำแพงดั้งเดิมทั้งหมดทำลายสิ่งซึ่งเป็นบรรทัดฐานในการเมืองอเมริกันและที่เป็นการเมืองโลกด้วยใช่ไหมคะคุณออกมาเป็นนักการเมืองแล้วคุณจะมาวิพากษ์วิจารณ์พูดจาหยาบคายไม่อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
standard ของการเมืองโลกนี้ไม่ได้นี่เขาทำลายทุกกำแพงเหล่านั้นเลยค่ะถือว่าเป็นการสร้างขนบใหม่เลยนะคะขณะนี้ฉันจะพูดอย่างไรฉันคิดอย่างไรฉันพูดอย่างนั้นฉันไม่สนใจว่าคำพูดของฉันจะกระทบใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในประเทศและเรื่องต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บุคลิกแบบนี้กลับเป็นบุคลิกซึ่งคนอเมริกันนะรู้สึกว่าโผงผางดี ถูกใจฉันตรงไปตรงมาไม่เหมือนบุคลิกของคลินตันซึ่งแม้ว่าจะดูดีนะคะแต่ว่าโกหกแต่ว่าเรียกว่าไม่สามารถเชื่อถือได้
อืม ค่ะ ค่ะมีหลายคนวิเคราะห์ว่าคนที่เลือกทรัมป์หลายคนสงสัยว่าคนที่เลือกทรัมป์คือใครทำไมเยอะขนาดนี้นะคะก็พูดกันว่าคนที่เลือกทรัมป์คือคนผิวขาวที่ไม่ชอบคนผิวสีไม่ชอบผู้อพยพและเป็นคนการศึกษาน้อยและไม่ทันโลกจริงไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะใช่ อือฮึ ค่ะ อันนั้นส่วนหนึ่งค่ะคำว่าไม่ทันโลกเนี่ยเราอย่าไปว่าเขาขนาดนั้นเลยเอาเป็นว่า uninformed ก็คือว่าเขาไม่สนใจจะฟังอะไรอื่นใด
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะหมายความว่าข้อมูลเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลยแต่คุณเลือกที่จะฟังข้อมูลข้างเดียวโดยเฉพาะข้อมูลที่คุณจะได้ประโยชน์ไงคะคือหมายความว่าเราไม่สนใจเรื่องอื่นในโลกหรอกถ้าฉันกินดีอยู่ดีฉันโอเคละ
อ่า อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อกี้นี่ขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่าไม่ใช่เฉพาะคนผิวขาวนะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่เรียกว่าต่อต้านการอพยพผู้อพยพเท่านั้นถ้าดูจากคะแนนเสียงซึ่งขณะนี้ก็เริ่มออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆแม้แต่ลาติโนเองเนี่ยค่ะคือคนอเมริกันเชื้อสายฮิสแปนิกเนี่ยในฟลอริดาก็เลือกให้ทรัมป์มากขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะอ๋อ
มากขึ้นเยอะมากเลยคนผิวสีเองเนี่ย
ก็ชอบทรัมป์เหมือนกัน
ได้เลือกให้ทรัมป์จำนวนมากขึ้นกว่าสมัยมิตรรอมนี่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทรัมป์และทีมของเขาที่ฉันให้เครดิตทีมหาเสียงมากๆเลยทำสำเร็จก็คือลงไปในหมู่บ้านใช่ไหมคะลงไปทำงานอย่างต่อเนื่องไป tap คะแนนเสียงตามจุดต่างๆเขาได้เสียงจาก
ค่ะ อืม ค่ะ
suburban จากชนบทจากที่ไม่ใช่ในเมืองเนี่ยเยอะมากจากคะแนนเสียงครั้งนี้ตรงนี้น่าสนใจมากเลยเป็นคะแนนเสียงซึ่งทุกคนบอกว่าไม่เคยมีใครมาถามฉันนี่ในโพลอ่ะคือโพลที่ทำเนี่ยก็ไปสุ่มตัวอย่างเอาถูกไหมคะคุณธีรรัตน์ไม่ได้ถามทุกคนในโลกนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ใช่
สุ่มเอาแล้วก็สรุปเอาเองฉันไม่เคยให้คำตอบกับโพลแล้วฉันก็ไม่ให้ด้วยถ้าฉันจะลงให้ทรัมป์ฉันก็ไม่บอกว่าฉันจะลงให้ทรัมป์คือมี hidden poll เนี่ยที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
hidden voter ที่เขาไม่บอกกับคนที่มาทำโพลว่าเขาจะโหวตให้ทรัมป์เนี่ยออกมาลงคะแนนเสียงเยอะมากถ้าคุณธีรรัตน์จำได้เราคุยกันเมื่อวันจันทร์ดิฉันบอกว่ายิ่งคนออกมาลงคะแนนมากเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
Democrat candidate คือคุณคลินตันจะได้ประโยชน์ปรากฏว่าครั้งนี้คนที่ออกมาลงคะแนนมากขึ้นเนี่ยกลับเป็นคนที่มาลงคะแนนให้ทรัมป์
อืมนั่น
คนที่ออกมาลงคะแนน
ค่ะ
ฝั่งที่จะมาสนับสนุนเดโมแครตยังคงไม่ออกมามากเท่าที่ควรค่ะ
ค่ะ นอกจาก คู่แข่งของทรัมป์จะนอนก่ายหน้าผากทั้งคืนที่ผ่านมาถึงความผิดพลาดของโครงการรณรงค์ของตัวเอง
และร้องไห้และร้องไห้ค่ะ
ไม่แน่ใจตอนเที่ยงตอนแรกที่มีหัวหน้าโครงการเลือกตั้งของเขามาบอกให้คนกลับบ้านได้แล้วหลายคนคาดหวังว่าคุณฮิลลารีจะออกมา
ค่ะ
เลยหลายคนก็เลยเดาว่าคุณฮิลลารีอาจจะทำใจไม่ได้อาจอยู่ในสภาพที่แบบไม่พร้อมเลยด้วยสภาพจิตใจและผลที่ออกมาก็เลยยังไม่ออก
อือฮึ ค่ะ
เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> ที่เขาต้องใช้ทำใจเวลาทำใจนานทีเดียว
อ๋อแน่นอนค่ะใช่ใช่ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องทำใจก็ต้องเตรียม speech ที่อย่าลืมนะคะว่าหลังจากนี้แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเสียใจอย่างไรไม่ว่าทรัมป์จะชนะอย่างไรสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือคุณต้องเยียวยาประเทศคุณต้อง unify ทำให้ประเทศเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งหนึ่งขณะนี้ไม่มีทีมทรัมป์ไม่มีทีมคลินตันละทุกคนเป็นคนอเมริกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าคะแนนเสียงที่เราเมื่อคืนนี้ถ้าคุณธีรัตน์ดูอยู่เนี่ยตี 3นะคะตอนที่เรียกว่ากว่าทรัมป์จะได้270มาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ตีสาม
ตี 3ของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไอ้ตี 3ไม่ใช่บ่าย3
ใช่ค่ะ
โมงของเราตี 3ของเขาเพราะฉะนั้นทุกคนเหนื่อยทุกคนเพลีย
อ๋อไม่ใช่เมื่อคืนนะคะไม่ใช่ค่ะใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเพเดสตาก็ออกมาบอกว่าให้ทุกคนกลับบ้านไปก่อนแล้วในขณะที่กลับบ้านไปก่อนเนี่ยตัวฮิลลารีคลินตันเองได้โทรศัพท์ถึงทรัมป์เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
แสดงความยินดีอันนี้เป็นเรื่องปกติอันนี้เป็นสิ่งซึ่งดิฉันต้องชื่นชมกระบวนการประชาธิปไตยอเมริกันคือสิ่งซึ่งเกิดขึ้นก็คือว่าไม่ว่าคุณจะแพ้คุณชนะไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ค่ะ
พอถึง270ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่านี่ก็คือเป็น legitimate คือเป็นความชอบธรรมคุณชนะแล้วฉันยินดีด้วยกับคุณ
ใช่ ค่ะ
ถือว่าเป็น
อ่า
peaceful transition นั่นก็คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยที่สันติอันนี้เป็นตัวอย่างของคนอเมริกันแล้วคลินตันนอกจากจะทำใจแล้วเธอก็เหนื่อยนะคะถ้าออกมาเมื่อคืนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนเมื่อตอนเช้าดิฉันก็ดูอยู่นะคะตอน
อืม ใช่ค่ะ
speech เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจต้องเตรียมต้องเขียน
ค่ะ
speech ใหม่แน่นอนแม้ว่าทั้งสองคนนั้นจะเตรียม speech ทั้งรับแล้วก็ทั้งแพ้ไว้เนี่ยนะคะแต่มันก็ต้องเขียนอะไรใหม่พอสมควรเหมือนกันแล้วถ้าคุณธีรัตน์ดูและท่านผู้ฟังได้ดู
ค่ะ อืม
speech ของเธอเนี่ยดีมากเลยนะคะได้ฟังใช่ไหมคะส่วนสำคัญหัวใจของ
ค่ะ
speech ของเธอที่ออกมาเนี่ยซึ่งดิฉันคิดว่าเป็น
ค่ะ
speech of the year เลยนะคะของคนที่พ่ายแพ้เนี่ยบอกว่าไม่ใช่แค่แสดงความยินดีไม่ใช่แค่เสียใจที่เราไม่ได้เป็นฝ่ายชนะแต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คือว่างานครั้งนี้เป็นงานที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาเองนะคะเป็น
ค่ะ อืม
กระบวนการของอเมริกันและเราจะต้องให้โอกาสทรัมป์ที่จะ
ค่ะ
นำประเทศนี้ไปเพราะตอนนี้เขาเป็นประธานาธิบดีของคนอเมริกันแล้ว
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากค่ะ
และจะ ค่ะ ปกติแล้ว ตอนที่ฮิลลารีแข่งกับโอบามาและตอนนี้มาเป็นมิตรกันแล้วนี่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้พอมาเป็นคู่แข่งกับทรัมป์และตอนนี้กำลังจะเป็นมิตรกันต่อไปอาจารย์เชื่อว่าฮิลลารีจะเข้ามาช่วยงานหรือร่วมงานทรัมป์อย่างไรไหมจากประวัติของเธอและจากท่าทีณเวลานี้ของเธอ
เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าในกรณีของโอบามานั้นเนื่องจากเป็นพรรคการเมืองเดียวกัน นะคะในกรณีนี้ฮิลลารีคลินตันอยู่คนละพรรคเพราะฉะนั้นในการร่วมงานโดยตรงไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย
ใช่ ค่ะ
ในกรณีของโอบามานั้นเนื่องจากนอกจากว่าเป็นพรรคการเมืองเดียวกันแล้วในอุดมการณ์ทางการเมือง
ค่ะ ยังคล้ายกันด้วย
คุณค่าในเรื่องการต่างประเทศมันก็เป็นไปในทางเดียวกันอยู่แล้วและที่สำคัญก็คือที่ฉันเข้าใจว่าในตอนนั้นเนี่ยส่วนสำคัญคือการที่คุณได้อยู่ในรัฐบาลใช่ไหมคุณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นฐานที่ทำให้คุณลงเลือกตั้งครั้งต่อไปถูกไหมคะไม่ให้คนลืมคุณ
อืม ค่ะ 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 อ่า
คือการเป็นแค่วุฒิสมาชิกของนิวยอร์กเนี่ยไม่เพียงพอที่จะทำให้โลกและทำให้ประชาชนจดจำที่สำคัญคุณจะมีผลงานดิฉันเชื่อว่าณวันนี้นะคะคลินตันก็น่า
ค่ะ
จะลาเวทีการเมืองแล้วนะคะในแง่ของการเมืองของเดโมแครตหมายความว่าขณะนี้เธอก็อายุ
อืม ค่ะ
69 นะคะก็
ค่ะ
ดิฉันคาดว่าเธอคงไม่ลงละอีก 4 ปีข้างหน้านั้นเธอไม่มีความจำเป็นจะต้องไปทำอะไรให้กับใครอีกแล้วแต่แน่นอนเธอก็จะต้องดิฉันเชื่อว่าเธอยังมีบทบาทในการเมืองอเมริกันต่อไปอาจจะไปทำ foundation ของเธอต่อไปนะคะในการส่งเสริมบทบาทสตรีในการเดินทางไปทั่วโลกเหมือนที่อดีต
ค่ะ ให้คนรู้จัก ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้แข่งขันกอจำได้ใช่ไหมคะอัลกอนั้นเนี่ยก็หายหน้าไปจากวงการเมืองอเมริกันหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับบุชผู้ลูกในปี 2000 พักหนึ่งเสร็จแล้วก็กลับมา
อ๋อ
ทำประเด็นในเรื่องของ climate change
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ผลจาก
คือไม่มีทางเลย
ค่ะ
คนที่จะทำงานร่วมงานในฐานะ
ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภานะคะ คือแซนเดอร์สค่ะ อย่าลืมว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ใช่ไหมคะนอกเหนือมาจากที่ทรัมป์ฝ่ายริพับลิกันจะได้ชัยชนะในทำเนียบขาวแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ในการเลือกตั้งในวุฒิสภาที่เราคุยกันไปริพับลิกันก็ได้ชัยชนะด้วยนะคะ
ค่ะ
51 เสียงคือเป็น
ค่ะใช่
majority ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ท่วมท้นเลยคือ 238
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยมีสภาคองเกรสทั้งสองสภา behind เขาอยู่เลยเขาจะแก้กฎหมายเขาจะเปลี่ยนกฎหมายเขาจะทำอะไรเนี่ยในสิ่งซึ่งเขาได้หาเสียงเอาไว้นะคะเพราะสิ่งแรกเขาบอกแล้วว่าเขาจะยกเลิกโอบามาแคร์เนี่ยเขาทำได้แน่นอนนะคะ
สนับสนุนอยู่ใช่ ค่ะ อืมอืมทีนี้กำลังจะถามอาจารย์ต่อว่าผลจากนโยบายของทรัมป์ที่ประกาศเอาไว้ในช่วงหาเสียงเนี่ยทรัมป์จะได้ทำอย่างเต็มที่แค่ไหนอาจารย์อาจจะตอบไปแล้วส่วนหนึ่งจากสวสสที่มีอยู่นี่นะคะว่าจะสนับสนุนเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้ว ในแง่ของทางปฏิบัติมันจะเป็นไปได้แค่ไหนนโยบายที่ค่อนข้างจะกีดกัน ทางการค้าหรือ พูดถึงการที่จะปกป้องสหรัฐคือสหรัฐอเมริกาต้องมาก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะการค้าเสรีปฏิเสธไปเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยจะทำได้แค่ไหนอันที่หนึ่งสองคือทำแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อชาวโลกอย่างไรในนโยบายว่าที่ประธานาธิบดีคนนี้ต่อชาวโลกและต่อชาวไทยด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้นะคะหาเสียงก็เรื่องหนึ่งถูกไหมคะหาเสียงเนี่ยเราจะต้อง
ค่ะ
present ตัวเองให้แตกต่างสุดขั้วรุนแรง
อืม
เพื่อที่จะดึงดูดคนให้มาลงคะแนนให้เราในการเข้าเป็นประธานาธิบดีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ดิฉันได้เคยคุยไปในหลายเวทีว่าคุณเป็นประธานาธิบดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำอะไรได้ตามอำเภอใจ นั่นสิ่งซึ่งคุณธีรัตน์เห็นทันทีตอนที่ทรัมป์กล่าวใน
ค่ะ
speech ที่ได้รับชัยชนะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
โทนเนี่ยจะเรียกว่าไม่ ก้าวร้าวเหมือนที่เคยทำใน
ใช่
speech เนี่ยไม่พูดถึงรัสเซียไม่พูดถึงจีนเลยเห็นไหมคะไม่พูดถึงเลยไม่พูดถึง
ค่ะ ค่ะ
การกีดกันการค้าอะไรต่างๆใน speech พูดอย่างเดียวว่าหนึ่งเราจะต้องเยียวยาคนทั้งประเทศและเราก็จะต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวกันสองเราจะเป็นมิตรกับทุกประเทศเห็นไหมคะใน
อืม ค่ะ
speech
ค่ะ
เราจะเป็นมิตรกับทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรหรือว่าคู่แข่งขันและเราจะแข่งขันอย่าง
ค่ะ
fairly คืออย่างยุติธรรม ซึ่งอันนี้ต่างสิ้นเชิงกับการหาเสียง
อืม ต่างจากบุคลิกของทรัมป์แต่ก่อนมาด้วย
บุคลิกเฉพาะดิฉันคิดว่าเรื่องบุคลิกนี่คงแก้ยากนะคะแต่วันนั้นเนี่ยก็คงต้องทำอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
คงจะต้องเป็น presidential มากขึ้นเพราะฉะนั้นในหลายๆอย่างของการหาเสียงเนี่ยเขาจะไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่และโดยทันทีสิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปก็คือว่า71วันหลังจากนี้จนกระทั่งเขารับตำแหน่งในเดือนมกราคมวันที่20เนี่ยนะคะทีมของเขาจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรแต่สิ่งที่ดิฉันวิตกมีดังต่อไปนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือสิ่งที่เราคิดว่าทรัมป์จะต้องเรียกว่ายกเลิกหรือ renegotiate แน่ๆหนึ่งทุกคนกังวลเรื่อง Trans-Pacific Partnership ใช่ไหมคะ
อืมใช่
หุ้นส่วนเศรษฐกิจซึ่งลงนามไปแล้ว12ประเทศแต่ยังไม่ผ่านสภา
ค่ะ
แล้วทรัมป์มองว่าดีลอันนี้เป็นดีลที่ทำให้คนอเมริกันเสียเปรียบ
ค่ะ ค่ะ
2 NAFTA ใช่ไหมคะ NAFTA คือ North Atlantic Free Trade
ค่ะ
North American Free Trade Area หรือเขตการค้าเสรีเหนืออเมริกัน ซึ่งทรัมป์เนี่ยบอกมาตลอดว่า ข้อตกลงอันนี้ระหว่างอเมริกาเม็กซิโก แล้วก็แคนาดาเนี่ยทำให้คนอเมริกันสูญเสียงาน ทุกคนบอกว่าอันนี้จะต้องมีการเจรจาใหม่หรือยกเลิก 3 ที่ดิฉันคิดว่ากระทบโลกก็คือประเด็นในเรื่องของอิหร่านดีลนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทรัมป์ได้พูดในทุกเวทีเลยว่าการเจรจาอิหร่านดีลของโอบามาซึ่งสำเร็จและทำให้อิหร่านหยุดการพัฒนานิวเคลียร์โดยการคล้ายๆกับแบล็กเมลให้ความช่วยเหลือเรื่องอื่นเนี่ยจะต้องยกเลิกอันนี้เขาไม่เห็นด้วย
ค่ะ อืม
4 คือกรณีเรื่อง
อืม
immigration
ค่ะ
ใช่ไหมคะยังคงยืนยันนาทีสุดท้ายเนี่ยนะคะว่าจะสร้าง กำแพงเนี่ย
กำแพงที่เม็กซิโก
แล้วเมื่อเช้านี้เองประธานาธิบดีเม็กซิกันก็ออกมาบอกว่าฉันไม่จ่ายเงินนะจะกี่ล้านก็ตาม
ค่ะ
อันนี้มันสร้างความวิตกให้กับคนในโลกนี้สำหรับดิฉันในฐานะผู้สอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือการที่ทรัมป์เนี่ยจะถอนตัวจากบทบาทของสหรัฐในฐานะผู้นำของโลกเสรีผู้นำของการจัดระเบียบโลกเสรีหมายความว่า
อืม ค่ะ
อะไรที่ ผ่านมาในรอบ 40 ปีไม่ว่าจะเป็นการค้าเสรีและอื่นๆเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้น่ากลัวมากนะคะแต่ดิฉันก็คิดว่าเขาคงทำไม่ได้เป็นที่ขนาดนั้นหรอกแต่นี่คือสิ่งที่เรากลัวอันสุดท้ายณตอนนี้นะคะอีก2เรื่องก็คือกรณีความสัมพันธ์กับรัสเซีย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกคนเกรงเหลือเกินว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแต่การสัมพันธ์ที่ดีขึ้นไม่เป็นไรอันนี้ก็จะถือว่าเป็นการปรับความสัมพันธ์ในรอบ 20 ปีแต่การใกล้ชิดกับรัสเซียหมายความว่าสงครามของสหรัฐในซีเรียจะเปลี่ยนรูป คือกลัวเหลือเกินว่าสหรัฐจะไปร่วมมือกับรัสเซียในการกำจัดไอซิสและเข้าข้างรัฐบาลอาซาด
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นรัฐบาลที่เผด็จการแล้วก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ค่ะ อืม
และสุดท้ายคือกรณีความสัมพันธ์กับคิวบาซึ่งอันนี้น่ากลัวมากเหมือนกันค่ะมีเนี่ยแหละค่ะที่ดิฉันกังวลอยู่นะคะในเอเชียนั้นเนี่ยจีนก็ออกมาแล้วใช่ไหมคะซึ่งเขาก็ยังไม่พูดถึงจีนเลยก็บอกว่าเราจะปรับความสัมพันธ์ในลักษณะที่เรียกว่าให้มีความยุติธรรมต้องรอดูค่ะต้องรอดู
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะส่วนของประเทศไทยดิฉันเห็นจิตแพทย์ออกมาวิเคราะห์ว่าการที่
ค่ะ
ผู้ที่เขาสนับสนุนชนะเนี่ยมันเหมือนกับบอกเขาในใจว่าวิธีคิดเขาถูกคือวิธีคิดที่มองต่อผู้ลี้ภัยหรือผู้อพยพหรือคนผิวสีไปที่อยู่ในประเทศเขาเป็นแบบที่ผู้ที่เขาสนับสนุนได้รับชัยชนะคือกีดกัน
ไม่จริง
ทีนี้อันนี้เขาก็กลัวว่าคนไทยอยู่ในนั้นจะเดือดร้อนเขาก็เตือนกันมาอันนี้อาจารย์วิเคราะห์ยังไงสั้นๆค่ะอาจารย์
ค่ะเอาไม่หรอกค่ะมันคือ ไม่ใช่ขนาดนั้นคนที่สนับสนุนอาจจะไม่ได้เห็นด้วย 100% แต่อย่างที่ดิฉันบอกว่ามันเป็นการต่อต้านเป็นการ
ค่ะ
reject Obama legacy นะคะคนไทยที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะว่าคนไทยที่อยู่อเมริกาก็เป็นคนอเมริกันไปแล้วถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
คนไทยที่อยู่อเมริกาที่เป็น immigrant เนี่ยกับจะไม่เหลือแล้วมั้งคะขณะนี้เนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็เป็น
อืม
citizen ไปแล้ว
ค่ะ
นโยบายต่อเอเชียแปซิฟิกแน่นอนต้องเปลี่ยนแปลงจากโอบามานะคะซึ่งใช้นโยบายที่เรียกว่าสร้างดุลใหม่ในภูมิภาคแต่ไม่ได้ถอนตัวหรอกค่ะเพียงแต่ว่าต้องปรับ
ค่ะ
การเจรจาทั้งหมดใหม่ให้อเมริกาได้ผลประโยชน์ที่สุดแต่เขาก็บอกแล้วว่าการที่อเมริกาได้ผลประโยชน์ที่สุดนั้นประเทศอื่นเขาจะไปกับประเทศอื่นอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันเราต้องมาคอยดูค่ะเราไม่ต้องวิตกมากเกินไปนักเพราะเราก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกามาหลายช่วงระยะเวลาแล้วนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผลกระทบที่ฉันเกรงมากกว่าคือเรื่องการค้าเพราะหลายคนก็กลัวว่าเขาจะกลับไปสู่นโยบายดั้งเดิมแบบ
ถ้า อืม
แยกตัวอย่างโดดเดี่ยวคือให้ความสำคัญกับอเมริกาจนมีการสร้างการกีดกันทางการค้ามากขึ้นอันนั้นน่ากลัวมากกว่าค่ะ
ค่ะสุดท้ายท่าทีของไทยดิฉันก็เห็นส่วนหนึ่งจากผู้นำนะคะที่ออกมา
ค่ะ
ค่อนข้างจะถนอมคำพูดแล้วก็บอกว่าเราต้องสร้างการค้าแบบสมดุลก็คือยังไงเราก็ยังมีจีนอยู่ข้างๆด้วยสหรัฐอเมริกาเป็นมิตรประเทศมายาวนานก็ยังต้องดูแลเพื่อให้ประเทศได้ประโยชน์สูงสุดเป็นแนวทางที่ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง คืออย่างนี้นะคะผู้นำทั่วโลกเนี่ยโดยมารยาทเมื่อผู้นำฝ่ายประเทศใดก็ตามได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งหรือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยเขาก็ต้องแสดงความยินดีและไม่มีผู้นำคนไหนในโลกที่จะบอกว่าฉันจะไม่คบเธออีกต่อไปนะคะก็จะมีดูเตอร์เต้มั้งคะซึ่งเป็นผู้นำฟิลิปปินส์ที่จะแปลกกว่าชาวบ้านแต่ว่านั่นก็เป็นท่าทีช่วงแรกสิ่งที่ต้องดูก็คือว่าหลังจากเข้ารับตำแหน่งแล้วหลังจากที่เราเห็นเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
speech นะคะในช่วงของ
ค่ะ
inaugural address วันที่ 20 มกราคมตอนนี้ทีมต้องทำงานอย่างหนักว่านโยบายในการหาเสียงการนโยบายในทางปฏิบัติจะทำได้หรือไม่เราเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะสหรัฐเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเรามากแล้วก็เป็นคู่ค้าสำคัญแม้จะไม่ใช่คู่ค้าอันดับหนึ่งเราก็ไม่อยากทำอะไรที่กระทบความสัมพันธ์เพราะขณะนี้ความสัมพันธ์ของเราก็มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากเราไม่เป็นประเทศประชาธิปไตยเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยยังไงเราต้องถนอมเอาไว้ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องคงการค้าไว้ที่สำคัญเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน
ค่ะ
TPP นะคะเราไม่ได้ลงนามตรงนั้นหลายคนก็อาจจะมองว่าเราเสียเปรียบแต่ดิฉันกำลังคิดว่าขณะนี้อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเอาละค่ะนี่เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากท่ามกลางข้อคิดเห็นมากมายแล้วก็ข้อมูลที่ออกมาอย่างต่อเนื่องเราคงได้ติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดนี่คืออาจารย์จากรัฐศาสตร์จุฬาภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปราณี
ค่ะ
ทิพย์รัตน์ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือเจาะข่าวเช้านี้ในเช้าวันนี้ค่ะวันนี้คุณเผ่าไพลำสัตว์รอดควบคุมรายการคุณแมนสังครักษ์ควบคุมเสียงขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะพรุ่งนี้